ยาวไปยาวไปครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เตรียมเดินทางไปงานบุญครับ โอ้ คงจะรู้จักกันดีครับว่ารถแห่ของใครครับ เสี่ยอดุลนั่นเองครับ นี่วันนี้เราจะ เดินทางไปที่วัดทุ่งโป่งบูชาธรรม โอ้เสียงดังมากเลย โอ้ โอ้ รถหล่อรถหล่อ โอ้โห สุดจัดครับ เกาะเกียนชัย วันนี้มีแต่รถไฟครับ โอ้ เป็ดทอง โอ้ มีแต่บางปูนโหดๆครับงานนี้ โอ้ นี่ครับ สุดจัด ปาปิปาปิ <laughs> โอ้โหมีแต่รถหล่อๆครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ สายบุญครับสายบุญ นิวยางยนต์ นี่ครับจากสำนักสมชาย โอ้ สุดโหด ยาวไป เดี๋ยวรอทีมงานก่อนครับกำลังไปรับหินนะครับ ตรงนี้ผมเคยมาเมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้วก็มาครับ หน้าโรงโม่เอ่อ จำชื่อไม่ได้ครับ เออ เออ ฮิว เพลงมันมาก อันนี้เพิ่งจัดส่งมา พระคุณพ่อแม่ โอ้ สายคลีนครับสายขาว อู้ ดูเสาดิ เสาน่าจะสองเมตรเลยครับคันนี้ โหดจัดโหดจัด บังฝุ่นเงาจัดเลยครับ อืม ท่อ โอ้ ของนอกเลยครับตัวนี้ กำลังเก็บเครื่องมือ เฮ้ย เฮ้ยเจอที่เด็ดครับนี่เจ้าฟูโซ่คันหล่อคันนี้ครับ เจอตลอดครับเจอทุกงานครับถ้ามีงานบุญ โซน สุพรรณ นะครับนี่คันนี้เลย สายโหดครับคันนี้ สายควัน เป็นพี่หลงครับ เฮ้ยโอ้ มันมันมันเพลงมันโอ้ท่อ นี่แหละเขาเรียกว่ารถท่อเยอะของแท้ครับ ดูครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหล่อมากครับคันนี้ ดูท่อเขาโหดไม่โหดดูเอาครับ เยอะกว่า ชาวบ้านนะคันนี้ นี่ครับ เอ๊ะน่าจะจอดแบบ เรียงสวยๆหน่อย หรือว่ามันไม่สะดวกครับดูครับ ปีที่แล้วนี่จอด ได้สวยนะเรียงได้สวยอยู่ โอ้โหท่อออกสองฝั่งเลยครับ นี่ครับ บังฝุ่นเงาจัดครับดู เอ้ลูกพี่วิ่งงานอะไรเนาะเนี่ย วิ่งหินวิ่งทรายหรือเปล่า โอ้โห ใจมันรักอะนะ เอาเรียงสวยๆหน่อยเรียงสวยๆหน่อย ถอยมาถอยมา นี่คันนี้ก็เจอตลอดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูคันนี้หน่อย เอาพ่วงมาเลยครับ อู้ นี่ครับโลโม่อะไรมิตร ชัยอะไรสักอย่างมิตรลืม ฝุ่นตลบเลยครับ เอา ไปซะแล้ว โอ้โห เดก้าสองเจ็ดศูนย์ครับ เสียงโหดจริงๆ คันนี้ก็เด็ดจัดครับนี่ อะไรเนี่ย โกเสก เศษไม้ทองคำ อืม ดูท่อครับ ท่อคู่ปลายหะครับ หะสี่นิ้ว แหมดูครับดูล้อครับ ครอบล้อ เอ้ยครอบดุมครอบดุม สวยงาม ท่อใหญ่ อ้าวเช็ดใหญ่เลย นี่ นี่แหละคนรักรถของแท้ครับ นี่ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะครับ เต้นด้วย <laughs> สวยงามครับ เงาไว้ก่อนเงาไว้ก่อน อู่พงไพบูลย์ ลายสวยดีครับ เปาวุ้นจิ้นหรือเปล่า ใช่ไหม เหมือนท่านเปาเลย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านเปา ป๋าดูนี่ก็ไปทุกงานแหละครับโซนนี้ เออ ยาวไป โอ้โหนี่คันนี้เด็ดมากครับเกาะเกียนชัยครับ มีแต่รถลอๆ มาอีกคันครับทีเด็ดครับ พลังพวก สายใจ เฮ้ยใช่ไหม โหดจัดครับ นี่ก็คนรักรถครับ โอ้ โชคลานทอง วันนี้มากี่คันครับลูกเบ้ คันเดียว อืมสุดจัดครับ ระยะทางก็ประมาณเจ็ดสิบโลครับจากนี้ไปเจ็ดสิบโล วัดทุ่งโป่ง สุธาธรรมเฮ้ยใช่ไหม วัดอะไรนะพี่ วัดทุ่งโป่งอะไรนะ น้อง เออนั่นแหละสักอย่างวัดทุ่งโป่งสุธาธรรมหรือเปล่า มาอีกคันครับอืม เอ้า <laughs> โอ้โห หล่อมากครับอันนี้มา น่าจะครอบครัวเลยแหละนี่ อืม อย่างหล่อครับ สายขาวครับ สีขาวก็สวยสะอาดดีครับ อืมหล่อมาก โอ้โห สวยงามครับเดก้า สามยี่ครับ เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยครับ วันนี้ วันอาทิตย์ครับ หกล้อก็มาครับหกล้อมากันหลายคันอยู่ นี่คันนี้ จากอู่เสียอันใช่ไหมคันนี้ เหมือนรถน้องมุกอ่ะ เอาไปไหนนั่นน่ะ วิ่งงานหรือเปล่า โอ้เอาปิดท้ายไว้คันนี้แล้วกันครับ เอ๊ะสงสัยวิ่งงานบ้างคันนั้นไม่ได้ไปงานบุญ รถแฝดน้องมุกครับ ไม่ใช่แฟนแฝดรถแฝดครับ เอา สั่นโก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  ท่อโหดจัดครับ เอ๊ะตัวนี้มันเป็นปลาย แนวใหม่เหรอเนี่ยมันมีหยักตรงนี้ด้วยครับเนี่ย เนี่ย โอ้ท่อเรียงอย่างโหดครับ เอายังไม่หมดครับ เอา ยังไม่หมดมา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  สายขาวอู้เมกาตัวนี้ ตรงไหนดีจอดตรงไหนดี โอ้ที่จอด เต็มแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ พี่อะไรนะผมลืมชื่อแก เจอกันทุกงานนะครับพี่ เพจดังเพจดัง อู้ชีก้าคันหลังสายขาว รถเข้าทั้งวันเลยครับ ยังมาไม่หมดนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สายบันเทิงมาเยอะเลยครับ